สวัสดีครับผม ก็มาถ่ายทำตอนกำลังติดตั้งเลยนะครับ กับล้อ Camry ตัวใหม่ล่าสุด Minor Change ขอบ สิบแปด เหมือนเดิมครับ <laughs> อ๋อนี่นะเราก็ลบนะ ก็เดิมเนี่ยจะเป็นจะเป็นล้อของรถไฮบริดนะครับ เป็นรถรุ่นไฮบริดแต่จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ แต่คราวนี้ก็มาจัดเป็นขอบ สิบแปด ตัวท็อปของเขานะฮะ นะฮะล้อก็จะดูเต็มซุ้มกว่าแล้วก็ได้มาตรฐานด้วย อันนี้ก็คือตรงสเปคนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ สวย นะครับ ใช้งานดีนะครับผม เดี๋ยวไปดูสภาพล้อใกล้ๆครับ เป็นล้อถอดจากป้ายแดงไม่มีรอยนะครับ นะครับ ล้อในสภาพ ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ ไม่มีรอยนะครับ เซ็นเซอร์ เราก็ย้ายให้เรียบร้อยแล้วนะ จากล้อเก่าก็ย้ายมามาติดตั้งในล้อชุดใหม่นะครับ ก็ สำหรับ Camry น่าจะทำมาหลายร้อยคันแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็สบายใจได้เลยครับนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเราก็ติดตั้งไปเยอะจริง ๆ นะครับ ขายมันนับไม่ถ้วนแล้วนะฮะ ก็รับเทิร์นล้อเก่าด้วยรับบัตรเครดิตผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ สวัสดีครับ